The Secret Sauce.
Strategy Clinic กับดรธนัย ชรินทร์สาร
What's your secret?
ยังอยู่กับ Strategy Clinic นะครับ ซีรีส์พิเศษจาก The Secret Sauce นะครับ ผมอยู่กับอาจารย์ธนัย ชรินทร์สาร อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเคน
ตอนนี้เป็นตอนตอบคำถาม
ใช่
จากทางบ้าน
โอ้
อาจารย์บอกว่าช่วงนี้ โอ้โห งานชุกมาก เพราะว่าคนส่งคำถามมาเยอะเลยใช่ไหมครับ
เออ ผมว่าก็เป็นจังหวะดีครับ เพราะของผมเนี่ย เอ่อ ส่วนตัวผมมี มีงานที่เป็นวิทยากรบรรยายตามบริษัทด้วย
ฮะ
อา เหงาครับ
<laughs> พอมีโควิดรอบใหม่ใช่ไหมครับ
<laughs> โควิดโควิดทำให้เหงานะ แต่สิ่งที่ช่วยให้ผมเนี่ย active นะฮะ แล้วก็ยังได้คิดนู่นคิดนี่ทุกวัน ก็คือจดหมายจากทางบ้านนะครับ ก็มา
อา
มาหลายรูปแบบครับ มีมาทั้งอีเมลมีมาทั้ง
ครับ
เอ่อ Facebook อ่า Messenger มาบ้าง
อืม
ไม่ทราบทางคุณเคนมา มีมาบ้างไหมเอ่ย
มีครับ มีครับ ส่วนตัวใน Instagram ในอีเมล
อื ม
หรือว่าใน Facebook อ่า กรุ๊ปก็มีเหมือนกันแล้วก็จริงๆ
ครับ
เราทั้งสองคนก็อยากเชิญชวนให้ส่งมาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคำถามเรื่องกลยุทธ์เอง
อืม ครับ อืม
หรือฝั่งของผมเองอาจจะเป็นคำถามอื่นก็ได้
อา
เรื่อง storytelling อะไรก็ถ้ามีโอกาสก็ยินดีที่จะตอบนะครับ
ครับ
เพราะจริงๆมัน มันเป็นประโยชน์กับคนนะครับ
จริง
ถ้าเคสนั้นมันสามารถที่จะ
ครับ
เอามาบรรยายต่อ เอามาพูดต่อ
อืม
แล้วคุณได้ inspiration จากเคสนั้นหรือบางทีคุณอาจจะได้
ครับ
solution บางอย่าง
อืม ครับ
จากเคสนั้นๆครับ
จริงครับคุณเคนผมคิดว่าการที่ เอ่อ แฟนคลับของเรานะ เรียกแฟนคลับของเราแล้วกันนะ ติดต่อเข้ามาเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ครับ ครับ
หนึ่ง เขาอาจจะต้องการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่ม
อืม
ซึ่งผมว่าถ้าเรามี ถ้าเราสองคนนะ พอจะมีประโยชน์ที่จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยเก่งขึ้นเข้าใจอะไรมากขึ้นเนี่ย
ใช่ๆๆครับ
เราพร้อมทำเต็มที่อยู่แล้วนะ
ใช่ๆ ๆ
นะ ส่วนด้านที่สองก็คือ ถ้า ถ้าไม่เดือดร้อน คงไม่อีเมลกันเข้ามานะฮะ ห
<laughs>
รือว่าส่งเข้ามา ซึ่งเราเองก็ดีใจเช่นกัน ไม่ใช่ดีใจที่ท่านเดือดร้อนนะฮะ แต่ดีใจว่า เออ อย่างน้อยเนี่ย ผมใช้คำว่าท่าน seek help อะ
อืม
นักธุรกิจกลุ่มหนึ่งที่ผมกังวลมากก็คือมีปัญหา
ครับ
ติดอยู่ในหล่มธุรกิจแย่
อืม อืม
แต่ไม่ยอม seek help จากคนภายนอก
อืม อืม
ก็คือนั่งคิดวนไปวนมานะครับ ทำอย่างนี้ก็ติดอยู่แค่นั้นวนอยู่แค่เนี้ย
ครับ
นะ ถ้าจะพูดแบบตลกๆหน่อยก็เรียกว่าจนเครียดกินเหล้า
<laughs> วนเป็นวงจร
<laughs> วนอยู่ในอุจจรอุบาทแค่เนี้ยไม่ไปไหนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากว่าเรามีรายการ เอ่อ Strategy Clinic ตรงนี้นะครับถ้าท่านไหนติดปัญหาทางธุรกิจอะไรเนี่ย
อืม ครับ
เราสองคนยินดีมากๆนะครับ มาอย่างน้อยได้ระบายออกมา แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลือกนะครับ
<chuckles>
เอ่อ ประเด็นที่มีประโยชน์นะครับเอามาคุยกันในรายการนี้หวังว่าจะทำให้เกิดมุมมองแง่คิด
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วทำให้สามารถหลุดออกจากวงจรนั้นได้
ใช่ แล้วเราสองคนก็พูดตามตรง เรารู้สึก รู้สึกมีคุณค่านะที่เราสามารถอาจจะเป็นส่วนช่วยเล็กๆน้อยๆก็ตามทีแต่ก็
จริงจริงจริง ครับ
เอ่อ ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้มีความหมายอะไรบ้าง
โดยเฉพาะในเวลาแบบนี้นะคุณเคน
ครับๆใช่
ผมคิดว่าวิกฤตรอบนี้
ครับ
เท่าที่ผมได้คุยกับนักธุรกิจหลายท่านในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาบอกกันว่ามันหนักกว่ารอบแรก
อืม อืม ใช่ ๆ ๆ ส่วนตัวผมซาวเสียงมาเยอะ แล้วก็ได้สัมผัสผู้ประกอบการมาเยอะ ก็หนักกว่ารอบแรก
อืม
เพราะฉะนั้น อ่า อยากให้ส่งมานะครับ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามทีเดี๋ยวเราคัดเลือกมา
อืม ครับ ทุกปัญหามีทางออกครับยังไงเราจะรอดไปด้วยกัน
ครับ ครับ วันนี้เป็นเคสอะไรครับ ได้ข่าวว่าเป็นเคสที่ อ่า มาจากจังหวัดเชียงราย
ใช่ครับเป็น
แล้วก็อยากจะขยายธุรกิจด้วย ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เชิญอาจารย์ครับ
<laughs> จริงครับครับครับคือคือเป็นเคสที่เอ่อไม่ได้รู้จักมาก่อนนะฮะแต่ว่าอีเมลเข้ามาแล้วต้องขอบคุณมากเลยว่า
ครับ อืม
อีเมลเล่าเรื่องราวมาได้ดีมากๆเลย
ครับ
ทำอย่างกับเกือบเกือบจะเป็น case study ของ Harvard Business School แล้ว <laughs> แซวเล่นแซวเล่นแต่ยาวจริง
ฮะ
ๆ นะครับอ่ะงั้นผมขออนุญาตอ่าเล่าเล่าอ่านอ่านอ่านให้ฟังนิดหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เห็น
ครับ เชิญครับ ครับ
context เดียวกันนะครับ
อืม
อ่านะครับซึ่งหลายท่านอาจจะได้ประโยชน์ไปด้วยจากการที่อ่าฟัง solution ในครั้งนี้ หรือท่านไหนที่อยากจะเป็นนักกลยุทธ์นะฮะตอนนี้เป็นโอกาสดีเลยนะฮะลอง
อืม
crack case ไปพร้อมๆกันอ่านะลับสมองกันนะครับ
ลับสมอง ครับ
อันนี้เป็นเคสของอานักธุรกิจท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่าเริ่มทำธุรกิจเครื่องครัวอยู่ที่จังหวัดเชียงราย เป็นธุรกิจของครอบครัวนะฮะทำมาตั้งแต่
อืม
ยี่สิบ ปีละนะครับ
อืม
ตอนที่เข้ามารับธุรกิจเนี่ยที่บ้านมีปัญหาล้มละลาย
อืม
โอ้ฟังแล้วเศร้าเนาะนะครับ ยี่สิบ ปีล้มละลายก็แถวแถวปี สี่สิบ เลย
โอ้
ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะแถวๆนั้นนะครับ แต่ล้มละลายแต่อาศัยความอดทนความขยันนะครับทำไปเรื่อยๆ จนเริ่มมีสินทรัพย์เพิ่มตั้งตัวได้นะครับ
อืม
แล้วก็เน้นการขายในประเทศกับการขายในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ขายให้กับองค์กร
ครับ อืม
โอ้โห เรียกว่าขายครบเลย
ครับ
บี ทู ซี ก็ไป B เอ่อ บี ทู บี ก็ไปนะฮะแล้วอินเทอร์เน็ตก็ไปได้ด้วยนะครับ
ต่างประเทศก็ไป ครับ
ซึ่งสินค้าก็ด้านให้กับเรื่องอาหารเรื่องของโรงแรมนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับ ตอนนี้ก็กระทบโควิดนะครับ แล้วก็มีคู่แข่งเริ่มเข้ามาเยอะนะครับ อันนั้นคือธุรกิจหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ผมว่าธุรกิจที่น่าสนใจคือธุรกิจที่สองฮะ
อืม
คือพอถึงธุรกิจที่สองเนี่ยนะครับท่านนักธุรกิจท่านนี้เล่าให้ฟังว่าเกิดจากการที่ตัวเองเนี่ยนะครับไปขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ
อืม
แต่ตัวเองไม่เป็นอะไรเลย
โอ้
นะครับ พอไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยสิ่งที่ที่ท่านนึกขึ้นมาได้ก็คือว่าช่วงเวลาที่คนตายเวลาความตายเนี่ยมันอยู่ใกล้มาก
อืม
เราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ครับ
ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้
อืม
ดังนั้นจึงตั้งใจว่าอยากจะทำประโยชน์ให้โลกใบนี้ให้มากที่สุด
อืม โอ้ ดีจังเลยครับ
นะฮะโดยการช่วยเหลือผู้อื่น
โอ้
นะครับคราวนี้ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยผมว่ามันก็มีหลายวิธีนะคุณเคน
ครับผม
วิธีเบสิกที่สุดที่เราเคยได้ยินกันก็คือประมาณแจกมาม่าปลากระป๋องผ้าห่ม
อืม ๆ ๆ เอา ส พวกปัจจัยต่าง ๆ ที่จำเป็นไปให้กับคนที่ลำบาก
เอาไปช่วยนะฮะ แต่การช่วยแบบนี้ผมว่ามันไม่ค่อยยั่งยืนนะก็ก็ดีกว่าไม่ช่วยแต่ไม่ยั่งยืนนะครับตอนนี้เราก็เริ่มได้เห็นโมเดลใหม่ๆแล้วของการช่วยเหลือสังคมจริงๆที่ที่เป็นแบบยั่งยืนนะครับอย่างเช่นไปติดโซลาร์เซลล์
ครับ อืม ครับ อืม ครับ <chuckles> คุณพิมรี่พาย
ไปสอนอ่าไปสอนเรื่องของการปลูกผักอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ อืม
เงินไม่ได้ใช้เยอะเลยนะแต่ว่าเกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนเช่นเดียวกันครับท่านนี้ก็คิดเหมือนกันบอกว่าอยากให้คนอื่นๆเนี่ยเขามีรายได้
ครับ อืม
ก็เลยตั้งโรงเรียนสอนอาชีพครับ อ่าน่าจะเห็นนะครับว่าบางทีเรื่องของกลยุทธ์เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องอยู่กับธุรกิจเก่าเสมอไป
อืม ครับ
แต่มันมีจุดเปลี่ยนบางอย่างในชีวิตเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ได้ทำสิ่งที่มีความหมายก็คือ
อืม ๆ
โรงเรียนสอนอาชีพนะครับภาษากลยุทธ์เนี่ยเราเรียกมันว่า
ครับ
emerging strategy ไม่เหมือนกับ plan strategy
อืม
strategy จะมี สอง แนวนะฮะ
ครับ
สองที่มาของมันมันมี สอง แบบแบบแรกคือเราตั้งใจว่าเราจะทำ plan strategy เหมือนคุณเคนทำ
ครับ ก็คือ Plan Strategy
The Standard เนี่ยผมคิดว่าเป็น plan strategy
อา
แต่พอที่ทำทำไปแล้วเราอาจจะมีอย่างอื่นอยากทำเพิ่มเติม
ครับ
ไอ้นี่แหละไม่ได้อยู่ใน plan
อ้อ
แต่เออพอมาถึงจุดนี้เอ้ยไอ้นี่น่าทำนะไอ้นั่นน่าทำนะ แล้วทำไปทำมาแล้วมันดี อันนี้เรียกว่า
อ๋อ
emergent strategy
อ้อ
นะครับบริษัทใหญ่ๆระดับโลกก็เป็นแบบนี้นะฮะ amazon dot com เริ่มต้นจากการขายของออนไลน์แต่ทำไปทำมาขายหนังสือก่อนแล้วก็เริ่มขายอะไรสารพัดอย่างเอ้ยวันดีคืนดีวันหนึ่งอ้าวเรามีระบบคอมพิวเตอร์ใหญ่มหาศาล
ขายหนังสือ <chuckles>
run ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ทำ cloud computing ดีไหม นี่แหละครับคือ
อืม
emergent strategy ดังนั้นเนี่ยในโลกของ
อืม
strategy เราจะสอนเสมอว่า
อืม
plan strategy ต้องมี
ครับ
มิฉะนั้นเรา allocate resource ไม่ได้เราขาด direction แต่ขณะเดียวกันระหว่างที่เดินไปเนี่ย
ถ้าพบอะไร
มองซ้ายมองขวาด้วย
อ้อ
อย่าทำตัวเป็นม้าที่ปิดสองข้าง
ครับ
แล้วไม่มองซ้ายมองขวาเลยเผลอๆมองไปมองมาเนี่ยอย่างถ้าไปดูงบการเงิน Amazon นะฮะจะพบว่ากำไรส่วนใหญ่ของเขามาจาก Cloud Computing ไม่ใช่จากการขายของ
อาถูก ถูกครับ ถูกครับ
นะครับเพราะฉะนั้นดีมากๆเลยครับอันนี้ผมถือว่าเป็นนักกลยุทธ์คนหนึ่งเลยนะเนี่ย
ครับ ซึ่ง ซึ่งเป็น strategy แบบที่มาจาก purpose ด้วย
อ่ามี purpose ด้วย
มาจากมาจาก มาจากเป้าหมาย ไม่ใช่ในเชิงธุรกิจอย่างเดียว
ภายใน
แต่ว่าอยากจะช่วยเหลือคน
ใช่ ใช่ครับคราวนี้พอเราไปเจอ
ครับ
emergent strategy เนี่ยส่วนใหญ่ก็มันจะเป็นของใหม่ที่เราไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
นะครับนักธุรกิจท่านนี้ก็น่ารักมากเลยครับ ก็เลยไปปรึกษากรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม
เออ คือคือไม่รู้จะเปิดโรงเรียนสอนอะไรดี
อืม
ก็แต่อยากให้คนมีอาชีพก็ไปปรึกษากรมพัฒน์
ครับ อืม
เพราะกรมพัฒน์เขารู้ดีว่าอาชีพไหนกำลังมานะครับสิกรมพัฒน์แนะนำก็เลยบอกว่าอาชีพที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อืม
คือนวดและอาหาร
อืม ก็เข้าใจได้นะครับ
อ่านวดและอาหารนี่แหละครับ
ครับ
คือพูดง่ายๆจบไปแล้วหางานทำได้เลี้ยงชีพได้
อืม มี Demand ที่ต้องการตลอด
ก็เลยเปิดตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือกลยุทธ์บางทีเราก็ไม่รู้ตั้งแต่ต้น
ครับ
แต่เราต้อง outside in ต้องออกไปคุยกับคนนั้นคนนี้
อืม
ถ้านั่งคิดเอาเองเราก็อาจจะบอกเออเราชอบขายเครื่องครัวแล้วก็เปิดร้านสอนเขาเปิดร้านขายเครื่องมันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่มาของทำอย่างนี้ ตอนนี้ขยายออกไปทั้งมีนวดฝ่าเท้า นวดแผนไทย นวดสวีดิชโอ้โหไปได้ดีแล้วนะครับอ่าแล้วตอนนี้ตั้งใจด้วยว่าจะทำศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงาน
อืม <chuckles>
ด้านอาหารคนไทยที่ต้องการจะไปเมืองนอกอีก
โอ้โฮ ขยายไปเรื่อย ๆ นะครับ
นี่ฮะ นี่คือไปไปในแนวทางของการ
ครับ ๆ
สร้างแล้วนะฮะซึ่งรูปแบบธุรกิจแบบนี้ครับผมขออนุญาตยืมมาจากทางซิงเกอร์นิดนึงแล้วกันผมไปได้ยินมาจากทางซิงเกอร์เมื่อนานมาแล้ว
ครับ
เขาเรียกว่าธุรกิจ สาม เอ็ม
คืออะไรบ้างครับ?
Money Making Machine
อื
อ่านะฮะคุณเคนจำจากซิงเกอร์ได้ไหม
ม เออ จะพูดตามตรงจำไม่ได้แน่นอนครับ
อย่า
เพราะว่าไม่ทันนะครับ แต่ แต่ แต่ทราบประวัติศาสตร์ว่ามีประวัติศาสตร์เป็นร้อยปี
ถ้าประวัติศาสตร์
ทำอะไรในประเทศไทย
อ่า
มีการปล่อยกู้อะไรในหลัง
อ่า
ๆ จาก
ยุคหนึ่งเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยตามบ้านนะคุณเคนถ้าย้อนเวลาไปนะจะเจอจักรซิงเกอร์
ครับ
คำถามคือทำไมตอนนั้นจากซิงเกอร์ขายดีเพราะว่ามันคือ Money Making Machine ฮะเพราะสมัยนั้นคนไทยไม่ค่อยมีงานทำเราไม่ได้จบการศึกษาสูงกัน
ครับ เออ
ไม่ได้มีธุรกิจขนาดใหญ่ ไม่ได้มีแบงก์มีโอ้โหธุรกิจอย่างนี้
อืม อืม
วันนั้นเนี่ยคนเยอะแต่ธุรกิจมันน้อย แต่ทุกคนต้องใช้เสื้อผ้า
อืม
ดังนั้นอาชีพที่ง่ายที่สุดก็คือไปเรียนตัดเย็บ
อ้อ
อ่าสมัยก่อนถึงมีโรงเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้หายหมดละ
อา ครับ
เพราะว่ากลายเป็นเสื้อโหลหมดแล้วนะครับ
อ้อ
แต่สมัยก่อนมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ก็คือทุกคนต้องใส่เสื้อผ้า แล้วคนก็เลยไปเรียนตัดเสื้อผ้า แล้วก็ซื้อจากซิงเกอร์มาไว้ที่บ้าน
อืม
จะได้เปิดร้านตัดผ้าเล็ก
อืม
ๆ น้อยๆทำเป็นอาชีพ
อ๋อ ก็เลย Money Making Machine เลย
Money Making Machine เพราะฉะนั้น Money Making Machine นี่มันขายได้ครับ เพราะว่าคนที่ซื้อไปเขาเอาไปทำเงินเพิ่มได้
ครับ อ๋อ เขาซื้อไม่ใช่เพื่อใช้จ่ายของตัวเองอย่างเดียว
เช่นเดียวกันถูกต้องครับคนที่มาเรียนวิชานวดที่โรงเรียนแห่งนี้ เขาจ่ายเงินค่าเรียน
เลียเพื่อไปต่อยอด
เขาจะทำให้เขามีอาชีพ
อาจริง
แล้วเขาได้เงินกลับมาเพราะฉะนั้นเขาไม่ถ้าเขามีปัญญาเขายอมจ่ายเงินแน่
ครับ อืม
เพราะการจ่ายเงินครั้งนี้จ่ายคนเดียว
อืม
แต่เขาไปทำอาชีพได้ตลอดชีวิต
อืม อืม
ได้บุญด้วยนะคุณเคน
เออ เป็น model ที่แบบน่าสนใจครับ
เป็นโมเดลที่เรียกว่า Money Making Machine
เออ เป็น model ที่ดีครับ อา
ขายของให้ใครบางคนไปหาเงินต่อนะครับอ่า
ครับ แล้วยังไงต่อครับ?
แล้วยังไงต่อครับอ่าอันนี้ก็ว่ากันไปไล่กันไปนะเขาก็ทำขยายต่างๆ เรื่อยไป มีความตั้งใจต่างๆนะครับ แล้วก็คุณภาพดี แล้วใช้วิธีคิดแบบ Ecosystem
อืม
คืออาจารย์ที่มาสอนเนี่ย
อืม
ไม่ได้เป็นลูกจ้างประจำ
อืม
แต่ไปหาร้านที่เก่งๆ ในจังหวัดเชียงรายเนี่ยเชิญเข้ามาเป็นอาจารย์
อ๋อ
จ่ายค่าสอนเป็นครั้งๆไป แล้วก็มาเก็บค่าเรียนจากคนเรียน
อ้อ โอ้
ดังนั้นถ้าเกิดว่าวิชาไหนคนไม่มาเยอะ ก็ปิดวิชานั้นไป ก็ไม่ต้องจ่ายค่าสอนอาจารย์
โอ้โฮ แล้วก็มีความหลากหลายของอาจารย์ด้วยเนาะ
นี่คือ Ecosystem แบบที่เราเคยคุยกันในงาน
ครับ ครับ
Strategy Essential Summit เลยคุณเคน
ครับก็กลายเป็นว่าตัวเขาเองเป็นคนสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมา
ก็คือมี partner เยอะแยะมากมาย สร้างแพลตฟอร์ม แล้วก็มี partner มากมาย
อ้อ
แล้วก็ปล่อยให้ System เนี่ยมันเดินด้วยตัวมันเอง
คร
อันัไหนดี
บๆ
อาจารย์คนไหนสอนดี งานก็เยอะเองอาจารย์คนไหนสอนไม่ดี
อืม
งานก็ไม่เยอะเอง
อืม
มันก็เป็น incentive ในระบบของมัน
น่าสนใจมาก ไม่ต้องมีสังกัดว่าอาจารย์คนนี้อยู่สังกัดไหน
ใช่ไหม ใช่ ไม่มี fixed cost ด้วย
อาโอเค
อ๋อดีไหมฮะ
แล้วคำถามคืออะไรครับเนี่ยเขามีปัญหาอะไรครับ?
คำถามคืออะไรครับ ดูแล้วดีมากครับแต่นี่คำถามเนี่ยเป็นคำถามในเชิงโอกาสครับคำถามที่อยากถามอาจารย์คือจะขับคุณเคนคือจะขยายตัวแบบไหนดีคะ
<chuckles> ครับ อืม
ในการเข้าสู่ประเทศ CLMV แบบไม่ต้องลงทุนเพิ่ม
อืม
เน้นขยายตลาด
อืม
โอ้โห ผมฟังแล้วแบบ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับ หนึ่งคือขยายตัวออกนอกประเทศเนาะอันนี้ผมถือว่าเป็นความท้าทาย
ครับ อืม
ที่ดีมากๆนะครับ และนอกจากนั้นคือมีเงื่อนไขด้วยนะ แบบไม่ต้องลงทุนเพิ่ม
โอ้โฮ ฉลาดมากครับ สุดยอด
โอ้โห นี่คนคนฟังรายการของเราเป็นแบบนี้กันทั้งนั้นเลยคุณเคนคำถามที่มาแต่ละอันเนี่ย
<chuckles> แต่ว่าแต่ว่าผมว่าเป็นการตั้งโจทย์ที่ดีมากนะ
อ่า ถูกต้อง
เป็นการตั้งโจทย์ที่ดีมากเพราะปกติเวลาจะขยายก็ต้องคิดว่าต้องลงทุนเพิ่ม
ใช่ฮะ ใช่
นี่เขามีเงื่อนไขนี้เลยว่า ถ้าไม่ต้องลงทุนเพิ่ม
ทำยังไง
โอ้ น่าสนใจ
อ่านะครับทำยังไงอ่ะ
คำถามยากเหมือนกันนะครับอาจารย์
ทำเยอะทำยากไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้อ่านะฮะเพราะฉะนั้นการทำกลยุทธ์นะ
เชิญครับ
mindset ต้องมาก่อน
อืม
นะครับว่ามันทำได้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆมาดูอ่าท่านไหนยังทำไม่ได้ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปจากการฟังเยอะๆนะครับอ่ะคราวนี้ทำยังไงนะครับอ่าเริ่มต้องขยายออก
อืม ครับ ครับ
CLMV ไงก่อนอื่นผมขอ ชื่นชมก่อนว่าการขยายออกนอกประเทศเป็นแนวทางที่ถูกต้องมากในเวลานี้
อืม อือ ๆ ๆ
นะครับในอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราค่อนข้างที่จะพึ่งพาเงินจากต่างประเทศเยอะ
ครับ
เราค้าขายกับต่างชาติเยอะมากเลยไม่ว่าจะนวดไม่ว่าจะอาหาร
อืม อืม
ร้านอาหารมิชลินสตาร์ทั้งหลายในประเทศเนี่ย
ครับ
ก็หากินกับคนต่างประเทศทั้งนั้นเลย
ใช่เป็นแบบธุรกิจท่องเที่ยวเนาะ บริการ
หาเงินเพราะคนต่างประเทศเข้ามาปีหนึ่งหลายสิบล้านคนเงินดึงเงินเข้ามามหาศาลเราก็ไปหากินกับเขาแม้
ครับ อืม
แม้แต่คอนโดเองก็ขายหากินกับคนต่างชาติให้มาซื้อคอนโดในประเทศไทยคราวนี้พอโควิดเข้ามาปุ๊บเราก็บอกว่าต่างชาติเข้าไม่ได้แล้วจบ
อืม ครับ
เราก็ต้องมาหากินกับคนภายในประเทศ
ถูก
domestic
ครับ
นะครับเพราะในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยว่าหลายคนปรับตัวได้ดีโรงแรมหลายโรงแรมที่เคยรับต่างชาติไม่เอาแล้วกลับมารับคนไทย
ครับ
แล้วก็ไปได้ดีจริงๆนะครับแต่อันเนี้ยผมเรียกว่าเป็นการมองข้ามช็อตเลยค
อืมๆ คุรับ
ณเคนเพราะว่า domestic consumption
อืม
มันกำลังจะแย่ลง
อืม ถูก
ตามสภาพเศรษฐกิจที่เราก็จะเห็น
กำลังซื้อคนอืม
เพราะฉะนั้นกำลังซื้อในประเทศก็กำลังจะหดตัว
ครับ
นะครับที่ผ่านมาผมคิดว่ามันเป็นการอั้นนะ
ใช่ๆๆ
ผมใช้คำว่ามันเป็นการอั้นที่อึดอัดอึดอัดขึ้นมาพอเปิดปั๊บลุยกันเลย
ครับ ใช่ ๆ ๆ
แต่ต่อจากนี้มันจะไปได้ไม่ยาวเมื่อมันไม่ได้ยาวนั่นหมายความว่า
ใช่
domestic consumption มันจะเป็นที่พึ่งไม่ได้ในระยะยาว
ครับ อืม
ก็ต้องออกไปหานอกประเทศอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้จะไปแถวไหนดีนะครับสิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ ครับ
forecast จี ดี พี เนี่ยของประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
อืม
สูงกว่าประเทศไทยทั้งนั้นเลย
อืม ในการ อัตราการเติบโตเนาะครับ
ถูกต้องแม้ว่า จี ดี พี เขาอาจจะเล็กกว่าเราแต่อัตราการเติบโตเอาง่ายๆเลยครับ
ครับ
CLMV นี่แหละ
ครับ
เขาจะมีอัตราการเติบโตที่สูงกว่าเราดังนั้นเราสามารถไปหาเงินกับเขาได้
อืมอือ
นะครับเพราะฉะนั้น
ๆ
ทิศทางเนี้ยผมเชียร์เลยว่าให้ไปนะครับคราวนี้ไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วแอบแอบแอบขอให้เครื่องมือ
ครับ อืม ครับ
กับท่านที่ลองคิดเรื่องต่างประเทศนิดหนึ่งแล้วกันครับมันมีเครื่องมือคลาสสิกตัวหนึ่งเลยนะของอาจารย์พันกาชเกมวัฒน์อาจารย์ท่านนี้ดังมากๆถ้าไป
ครับ
search ดูนะฮะท่านใช้เขียน framework ตัวหนึ่งที่คนที่จะทำธุรกิจนานาชาติเนี่ยนะต้องใช้กันทั้งนั้นเลยนะ
อ๋อ เหรอครับ?
ชื่อว่า CAGE Distance Framework
โอ้ น่าสนใจ ครับ
CAGE C A G E นะครับอันเนี้ยคือผมไปเจอวงไหนวงไหนที่เกี่ยวกันเรื่องเรื่องต่างประเทศนะเขาจะคุยกันเรื่องนี้
ครับ คือถ้าเกิดเราสนใจจะไปต่างประเทศให้ลอง
CAGE ให้ให้ลองใช้เครื่องมือตัวนี้
CAGE
ในการพิจารณาว่าเราควรไปประเทศไหน
น่าสนใจ เชิญครับ
เพราะว่าโลกทั้งใบนี้มันเยอะมาก
ครับ ๆ
ประเทศไทยเนี่ยเราอยู่กันประมาณ แปดสิบ ล้านคนเนาะ
ครับ
ทั้งโลกมีประชากรประมาณ แปดพัน ล้านคน
อืม
นั่นหมายความว่าเราแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ world population
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่จะกินของ
อืม
ปากเนี่ยนะฮะอยู่นอกประเทศเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นการไปนอกประเทศเป็นเรื่องดีนะฮะ
อืม
ไม่ง่ายแต่เป็นเรื่องดี
ครับ
K ครับ C ย่อมาจาก cultural
ครับ
นะครับ cultural ก็คือวัฒนธรรมคล้ายๆกันหรือเปล่าเพราะถ้าวัฒนธรรมไม่เหมือนกันวิธีการใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ดังนั้นสินค้าที่เราจะไปขายในประเทศเขาเนี่ยมันอาจจะไปได้ยาก
อืม
นะครับอ่าอย่างเช่นสาหร่ายทอดเนี่ยอ่านะคนไทยคนจีนคนญี่ปุ่น กินคล้ายๆกันแต่พอถึงคนแขกไม่ใช่
ครับ อา ถูก ๆ
แขกกับสาหร่ายทอดที่ไปไม่ได้ culture มันไปกันไม่ได้นะฮะ อันนี้คือเรื่อง culture ต้องมาดูว่า culture ใกล้กันแค่ไหนถ้าเข้า
แมตช์ไหมอืม
ถ้าใกล้ใกล้กันก็คือไปง่ายนะฮะสองคือ
ครับ
administration
อืม
วิธีการบริหารจัดการมันเป็นยังไง
อืม
นะครับ วิธีการจัดการถ้าแตกต่างกันมากเนี่ย เวลาเราไปทำงานในในในเอ่อเราไปในประเทศนั้นเนี่ย มันก็อาจจะมีการทำงานลักษณะของคนพื้นฐาน
อืม
วิธีคิดวิธีการจัดการมันไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ต่างกันได้ถ้าต่างมากก็บริหารจัดการยากความสำเร็จก็น้อย
ครับ อืม
สาม geographic ครับระยะทางไกลมากน้อยแค่ไหน
ครับ อืม
จริงอยู่นะฮะวันนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเออมันไม่มีที่ไหนไกลแล้วในโลก เพราะเราไปด้วยโลกดิจิตอลได้
ครับ ครับ
นะครับ แต่การบริหารจัดการบางทีมันก็ยังต้องไปนะ
อืม
การคุย partnership การเซ็นสัญญา การประชุม
อืม
การตัดสินใจ การถกเถียง relationship มันยังมีความสำคัญมากในโลกธุรกิจนะช่วงที่ปิดโควิดเนี่ยผมเจอนักธุรกิจหลายคนที่ทำธุรกิจนานาชาติที่บอกว่าโอ้ธุรกิจเขาหยุดเลยนะ
อืม
เพราะบางทีมันต้องไปเจอหน้ากัน ต้องไปดื่มไวน์กัน ต้องไปสังสรรค์กันหน่อยนะมันถึงจะตกลงสั่งซื้อกันของสักสิบตู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าระยะทางไกลมากก็จะเริ่มยากนะครับและสุดท้ายก็คือเศรษฐกิจ
เข้าใจ ครับ ๆ ๆ ครับ อืม
นะครับก็ต้องไปดูด้วยว่าสภาพเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับสมมุติเราขายของแพงประเทศที่เราขายเนี่ยเขาจนเขาก็ไม่มีเหมือนกัน
ครับ อืม อืม
หรือว่าประเทศเราจนเราไปขายของประเทศแพงกว่าเขาก็บอกว่าเอ้ยของอันนี้มันมันแย่เกินไปเขาไม่ซื้อนะครับเพราะนั้น
อืม
CAGE Framework ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจนะครับคราวนี้ถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยถ้าใช้
อืม
CAGE Framework เราจะพบเลยว่า CLMV เนี่ยสุดยอดครับ
ครับ
เพราะหนึ่ง culture เขาคล้ายกันมาก
ครับ
นะครับแถวนี้ก็ชาวพุทธกันทั้งนั้นนะฮะวัฒนธรรมเขาก็ดูละครทีวีของเรากันมาตลอดใช่ไหม culture ใกล้กัน
อืม ใช่ๆ ๆ ๆ
administration ก็คล้ายๆกันเขาก็ต่างเราเล็กน้อยนะครับอาจจะล้าหลังกว่าเรานิดนึงนะฮะ geographic ใกล้มากเดินทางข้ามไปข้ามมาแทบจะมีถนนเชื่อมกันหมดเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม ครับ
ส่วน economic เนี่ยจริงอยู่เขาอาจจะเล็กกว่านะครับรายได้อาจจะน้อยกว่า แต่อัตราการเติบโตเขาสูงกว่า
อืม
นะครับณตอนนี้จะเห็นเลยว่าสินค้าไทยหลายตัวมากครับที่ไปในกัมพูชาเนี่ยไปได้ดีจริงๆ
ใช่
หมวดเครื่องดื่มเนี่ยถ้าไปเช็คดูเนี่ยแทบจะทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มชูกำลัง ที่ผมได้เคยสัมภาษณ์มาเนี่ย
ไปได้หมดเลย
ทุกคนไปข้างนอกหมด
เออ ใช่แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่า CAGE Framework มันตอบไงฮะ
โอ้มันเป็น
อ่า
framework ที่ดีมากครับ
ได้ครับอ้าวคราวนี้พอมาถึงโรงเรียนของเรานะ <laughs> โรงเรียนสอนอาชีพเนี่ยถ้าจะไปเนี่ย
อืม
ไปดีไหมไปดีแน่ครับนะฮะสองถ้าถามว่าไปขายอาชีพเนี่ยจะไปได้ไหมนะครับผมคิดว่ามันไปได้ตามที่ผมเล่าให้คุณเคนฟังเรื่อง
อืม
สาม เอ็ม
อืม
มันคือ Money Making Machine ถ้าเราดู
ครับ
สาม ประเทศ สี่ สาม สี่ ประเทศรอบๆเราเนี่ยล้วนเป็นประเทศที่พลเมืองเยอะทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับเมื่อพลเมืองเขาเยอะดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องหาอาชีพทำ
อา
อ่านะมีคนมีคนในชนบทมีอะไร
คือแสดงว่าประเทศในกลุ่มนี้ CLMV
มีคนเยอะเพราะเรากำลังขายอาชีพ
ใน model model สาม เอ็ม นี่เข้าล็อกเลย
ผมว่าไปได้ดีเพราะว่า
ครับ
คน ต้องการมีอาชีพ คนต้องการมีรายได้ก่อน
ครับ
และการมีรายได้ก็คือต้องการมีอาชีพ
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปสอนให้เขามีอาชีพได้เนี่ยมันไปได้
อืม
นะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยไปได้นะครับ เพราะประชากรเขาเยอะ
ครับ
นะครับ แล้วยังประชากรเนี่ยจะน่าจะอาจจะเรื่องของการศึกษาก็อาจจะด้อยลงมานิดหนึ่งนะครับ
อือ ๆ ๆ
แล้วพอดีสิ่งที่โรงเรียนนี้เน้นมากๆก็คือเรื่องอาหารกับเรื่องของการนวด
ครับ
ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับหมวดท่องเที่ยว
อืม
นะครับ เราก็จะเห็นว่าในในในอาเซียนของเราเนี่ยการท่องเที่ยวมันดีมากๆเลยนะครับในช่วงสภาพปกตินะฮะ
ใช่ ครับ ๆ ๆ
เครื่องบินลงมาที่สุวรรณภูมิคนที่มาเนี่ยเขาไม่ได้มาประเทศไทยประเทศเดียว เขาก็ไปรอบๆนี้ทั้งหมด
ถูก ๆ
ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเข้าไปฝึกอาชีพนะฮะสอนอาชีพให้คนในนั้นเนี่ยเขาสามารถทำงานได้
อืม ครับ
พูดถึงเรื่องฝึกอาชีพเนี่ยแหมผมผมอาจจะโชว์อายุมากไปหน่อยนะสมัยผมเด็กๆมีรายการชื่อลุงขาวไขอาชีพ
อื้อฮือ
ผมยืนยันว่าคุณเคนไม่ทัน
ไม่ทันครับ
นะท่านไหนที่ที่เป็นแฟนๆฟังด้านบ้านทันเนี่ยเดี๋ยวช่วยกดกด
ลุงขาวขายอาชีพ
ไขไขอาชีพ
อ๋อ ไขอาชีพ
ไขอาชีพเป็นรายการทีวีที่ยุคหนึ่งเนี่ยฮิตมากเลยนะเพราะว่าคนตอนนั้นคนไทยอยากอยากมีรายได้
เหรอครับ? มีอา โอเค
อ่าเพราะฉะนั้นลุงขาวก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามีอาชีพนี้นะมีอาชีพนั้นนะทำอย่างนี้ได้ด้วยนะอ่านะเพราะฉะนั้นประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
อ๋อเข้าใจๆเหมือนชี้ทางรวย ชี้ช่องรวยอะไรแบบนี้
ชี้ช่องรวยอ่าอะไรนะแต่แต่ไม่ใช่แจกแจกรถเข็นนะ
อาๆ โอเค ๆเข้าใจครับ
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่นะแต่อย่างสมมติอยู่อย่างพม่าอย่างเงี้ยเขายัง
อะฮะ อืม
โอ้ยังมีคนอีกมากมายเลยที่เพิ่งเริ่ม
ครับ อืม
ออกจากการเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแล้วกันเรียกว่าระบบเศรษฐกิจนะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นอันนี้ไปที่ทางถูกต้อง
อืม
คราวนี้ถ้าจะไปไปอย่างไรให้ไม่ต้องลงทุนอ่านะ
อา อันนี้น่าสนใจ <laughs>
ถ้าไปอย่างไรให้ต้องลงทุน การไปทำธุรกิจต่างประเทศเนี่ยนะครับถามว่าไปคนเดียวไปได้ไหมก็ไปได้แหละครับ
อืม
แต่โอกาสความสำเร็จมันจะน้อยกว่าการที่มี local partner
อา ถูก
นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มี local partner เลยเนี่ยโอ้โหมันหลายอย่างอ่ะโดนหลอกโดนโกงผิดกฎหมาย
คือเราไม่ได้เป็นคนพื้นที่ เราไม่เข้าใจหรอก
เราไม่เข้าใจหรอก
แล้วกว่าเราจะไปทำความเข้าใจใช้เวลานานอีก
ใช่ครับมันมันไม่ทันมันไม่ทันนะฮะก็เพราะนั้นการมี
อืม
local partner เนี่ยจะช่วยเราได้มากที่จะ
อืม
ลดโอกาสในเรื่องของการผิดพลาดในเรื่องเหล่านี้คราวนี้จะหา local partner แบบไหนดีนะครับผมแนะนำท่านนี้นะครับว่าเนื่องจากจุดกำเนิดของธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจด้วยเริ่มด้วย
ครับ
purpose purpose ในการช่วยเหลือผู้อื่น
อืม ครับ
นะครับเพราะนั้นดีที่สุดเลยครับหา partner ที่มี purpose เดียวกัน
อา นี่จริงนะ หา Why เหมือนกัน
ใช่
เพราะคนที่อยากจะช่วยคนเหมือนกัน
ใช่
อา เพราะมันเป็น
หาคน
มันเป็น มันเป็น purpose ที่ดีด้วย
จริงๆหาคนที่คล้ายๆกับเราอะแต่เขาอยู่ในประเทศนั้นอุดมการณ์เหมือนกันเขาก็อยากที่จะพัฒนาด้านการศึกษาอยากให้คนในประเทศมีอาชีพนะ
อุดมการณ์เหมือนกัน อา ครับ อือ ๆ ๆ
และถ้าให้ดีกว่านั้นเนี่ยหาคนที่เขามีสถานที่ด้วยยิ่งดีเลยเพราะโรงเรียนมันต้องมีสถานที่
อืม ครับ
นะครับในเมื่อไม่อยากลงทุนก็หาคนที่เขามีสถานที่เขาอาจจะไม่ได้ทำโรงเรียนก็ได้นะเขาอาจจะเป็นโรงแรมเขาอาจจะเป็นร้านอาหาร
อืม ครับ อืม
เอ่อเขาอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่มีสถานที่
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนต้นเนี่ยมันไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้วล่ะการทำธุรกิจตอนต้นมันเล็กๆก่อนแล้วพอมันดีแล้วเราค่อยขยายตัวนะครับหาคนลักษณะนี้นะครับ
ครับ ครับ
หาแค่ประเทศละคนเดียวก็พอ
ครับ อาจารย์มีคำแนะนำไหม
นะครับ
ไปหายังไง ที่ไหน อะไรยังไงครับ?
อันนี้ต้องไปละ เพราะนั้นอันนี้มันจะกลายเป็นเรื่องของ networking
อาโอเค
อ่านะฮะ
ก็ต้องไปไต ในตามสถานที่
เพราะฉะนั้นไม่งั้นเราไม่รู้
หรือว่างานต่าง ๆที่มันน่าจะเจอคนแบบนี้
เราต้องเริ่มทำ networking แล้วเราต้องเริ่มเข้าไปในประเทศนั้น เวลามีหลักสูตรของคนนั้นคนนี้ที่เอานักธุรกิจในย่านนี้มาเจอกันเราต้องไปด้วยนะครับ
ครับ
หาแค่ประเทศละคนเดียวก็พอครับ
อืม
นะฮะอันนี้ตรงตามหลักกลยุทธ์จีนที่ใช้ชื่อว่าจับโจรเอาหัว
จับโจร
จับโจรเอาหัวอ่าอันนี้เป็นหนึ่งในตำราพิชัยสงครามเลยนะคุณเคน
ครับ ๆ ๆ
ว่าเวลาเราจะทำการใหญ่เนี่ยสมมติไปจับโจรเนี่ยโอ้โหโจรมันอยู่ร้อยคนเราต้องเอาทหารร้อยคนไปไม่พอจับโจรเอาหัว
เอาแค่หัวพอ เออ
ถ้าได้หัวปุ๊บหนึ่งคนที่เหลือเก้าสิบเก้าเดี๋ยวก็มอบตัว
จบเลย อา
นะฮะเพราะฉะนั้นจับโจรเอาหัวนะครับไปหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์ในประเทศนั้นนะครับ
ครับ อือ ๆ ๆ
เมื่อไปเจอแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปช่วยกันเราต้องเอาสิ่งจุดแข็งของสองด้านมาผสมกัน
อืม
ไม่งั้น partnership เนี่ยมันอยู่ยาวไม่ได้นะฮะ
ครับ
partnership อยู่ไม่ได้จากการที่ข้างหนึ่งขออีกข้างหนึ่งตลอด
ครับ
นะครับฝั่งทางโน้นเขามีสถานที่เขามีตลาด
อืม อืม
ฝั่งเรามีอาจารย์ที่เก่ง
อื
นะครับดังนั้นเราต้องส่งอาจารย์ไปนะครับนะอย่าอย่าอย่าส่งเด็กเข้ามานะฮะ
ม อือๆๆ ๆ ครับ
เพราะว่ามันเศษเศษใน economic มันไม่คุ้มผู้เรียนสามสิบคนเดินทางเข้าประเทศไทยกับอาจารย์หนึ่งคนเดินไปทางไปเวียดนามเนี่ย
คือคือ คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าเราต้องเทรนอาจารย์ของคนไทยเนี่ยให้มันเป็น เอ็กซ์เพิร์ต ไปเลย
ใช่
เหมือน Import เข้าไปสอน
อ่า export ไปเลยอ่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่แค่ เอ่อ การที่เอาอาจารย์ในพื้นที่นั้นอย่างเดียว
ใช่
อา
ตอนต้นเนี่ยต้องเอาอาจารย์ของเราเลยครับ
อืม ๆ
เข้าไปในประเทศนั้นไปเป็นผู้สอนจริงๆนะฮะ
เพราะว่าเรื่องนวด เรื่องอาหารของเราก็ถือว่าขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ถูกต้องครับแล้วก็เพื่อนบ้านเราจริงๆเขาค่อนข้างมองเราว่าเราเป็นผู้นำอยู่ด้วย
อืม ครับ
สองคือในเชิงของต้นทุนมันถูกกว่านะฮะถ้าต้องเอาคนเรียนสามสิบคนเดินทางเข้าประเทศไทย
อืม
ค่าเดินทางค่าที่พักค่าอาหารมหาศาลอาจารย์ของเราไปแค่คนเดียว
อืม อืม
มันถูกกว่ากันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจเนี่ยมันคือการบริหารประสิทธิภาพ
อืม
นะถ้าต้นทุนเราได้เนี่ยราคาขายเราได้มันก็ขายง่ายนะครับ
ครับ
และจะทำยังไงครับให้เขาเชื่อว่าเรียนกับอาจารย์คนนี้แล้วดีต้องมีมาตรฐาน
อืมๆ
นั่นหมายความว่าต้องสร้างอาจารย์ท่านนี้เนี่ยให้เป็นอาจารย์ที่เรียกว่าได้มาตรฐานทุกคนเชื่อได้นะครับ
อืม
ดังนั้นพวก certificate ต่างๆหรือไปประกาศนียบัตรต่างๆเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะต้องรีบหามาไว้ที่โรงเรียนและไว้กับอาจารย์นะครับเพราะนั้นพอมีแบบนี้ปุ๊บทางนู้นเขาก็อ่านี่แหละดีที่สุดในประเทศไทยแล้ว
<chuckles> อือๆๆ อื
มาตรฐานเรียนกับคนนี้สบายใจได้แน่นอนอ่านะครับเพราะนั้นโดยรวมถ้าเรื่องกลยุทธ์เนี่ยแต่ว่ามันเยอะมันก็เยอะนะมันยากมันก็ยากนะแต่ถ้าถามมาผมว่ามันจบอยู่แถวๆนี้แหละ
ม เออๆ ๆ ๆ ครับ ครับ ครับๆ
ที่เราคุยกันเนี่ยแหละครับ
ผมว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาเนี่ยน่าสนใจมาก แล้วก็เอา
อืม
สามารถเอาไปปฏิบัติต่อได้ แต่อาจจะถามแทน
อืม
อ่า คุณผู้ฟังคนอื่น ๆ
อืม
กระบวนการคิดของอาจารย์ก่อนจะได้มาเป็นข้อ ๆ เนี่ย มันมัน
<laughs>
มัน มันมี framework อะไรใน ในหัวไหมครับ?
เอ่อผมต้องเรียนว่ามันมันมันอาจจะไม่ได้มีอย่างชัดเจนคุณเคนแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพอกลยุทธ์เนี่ยพอไปถึงจุดหนึ่งมันจะเริ่มมีความเป็น
ครับ ๆ
art
อื
มันเป็นมันเป็นศิลปะมากขึ้นนะครับก็จะเหมือนกับ
ม อืม
chef's table ที่คุณเคนอาจจะเคยไปรับประทานแล้วว่าเออเริ่มคิดสูตรยังไงไม่มีอ่ะเขาก็แบบอ๋อวันนี้วันนี้มีวัตถุดิบยังไง
ครับ อืม แล้วถ้าเราจะฝึกคิดแบบอาจารย์ได้เนี่ย
ฝึกคิดนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝึกตลอดเวลา
อืม
มองทุกอย่างให้เป็น challenge นะครับ เห็นอะไรมองให้เป็น challenge ให้เห็นเป็น opportunity
อืม
แล้วตั้งคำถามว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง
อืม
นะครับ แล้วก็ไม่อยากโฆษณาเนาะฟังรายการ
<laughs> ลับสมองกันไป
ฟังรายการตรงนี้เยอะๆครับ แล้วมันก็จะค่อยๆเห็น
ครับ
step นะครับ แต่ถ้าพูดง่ายๆเหมือนจริงๆมันเป็นการมองจากภาพใหญ่ลงภาพเล็ก
อามองภาพใหญ่ก่อน
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรก ใช่ สิ่งแรกคือ สิ่งแรกผมจะถามเสมอคือคำถามนี้เราควรจะถามหรือไม่อะ
อืม
คำถามเนี้ยเราเราควรจะถามอย่าเพิ่งไปหาคำตอบนะ
อืม
คำถามที่เราควรจะถามหรือเปล่าอย่างเช่นเนี่ยจะจะไป
มันเป็นคำถามที่ดีหรือเปล่า?
CLMV เนี่ยอาจจะไป CLMV เนี่ยมันเป็นคำถามที่ควรถามหรือเปล่า
เข้าใจแล้ว อา
อ่าพอได้คำถามว่าโอเคใช่ละอันนี้มันเป็นคำถามที่ควรถาม
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหาคำตอบกัน
รวมทั้งเงื่อนไขด้วยเนาะว่า
อา
แม่แบบไม่ต้องลงทุนเพิ่มเน้นขยายตลาด
อา
ก็ต้องดูว่าเป็นคำถามที่ดีไหม
ใช่ ใช่
เราฟังแล้ว โอ้โฮ มันเป็นคำถามที่ดี
เออถ้าคำถามที่ดีเราก็คุยกันต่อ ถ้าคำถามไม่ดีเราก็หยุดคุยนะฮะแล้วก็ศึกษา
อา ครับ
tools เยอะๆ
อืม
นะครับศึกษา tools เยอะๆพออย่างเช่น พอจะไปต่างประเทศปุ๊บผมก็นึกถึง CAGE Framework ทันทีเลย
อื มอือ
อ๋อ
ๆ ๆ
ถ้าอยากมองเรื่องของ profitability เราก็เอา Five Force Michael E. Porter ขึ้นมานะถ้าจะคุยเรื่องนวัตกรรม
ครับ
เราก็เริ่มต้นอาจจะไปเริ่มต้นที่ Blue Ocean ก่อน
อืม
คือเรามี framework หลักๆ ก่อนในใจที่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราช่วยคิด
ครับๆ คือมันมีทฤษฎีที่คนเคยเขียนไว้แล้ว
อา
อาจจะเป็นเหมือน เหมือนเสาหลัก
ถ้าเราไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเนี่ยอา
เสาหลักให้เรายึดไว้ก่อน
เอาเสาหลักไว้ก่อนแล้วเริ่มคุยกันตรงนั้นนะเราก็จะเริ่มเห็นว่าอ๋อมันก็เริ่มมี
ครับ
จากนั้นมันที่เหลือมันจะเป็น logic thinking แล้วครับคุณเคน
ครับ ๆโอ้ ดีมากเลย ผมว่าไอ้ธุรกิจลักษณะแบบนี้จริง
อืม
ๆ ก็ไปปรับใช้ได้นะ ถ้ามันเป็นลักษณะกึ่ง
ครับ
ๆ Creative Economy หน่อย ๆ ที่อยากจะขยายไปต่างประเทศ
อืม
CLMV อาจจะลองเอาขั้นตอนที่อาจารย์บอกเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ลองไปปรับใช้ดูก็ได้ไม่ใช่ต้องว่าคุณจะต้องทำโรงเรียนสอนอาชีพอย่างเดียว
ครับๆอา ใช่ครับจริงๆการไปต่างประเทศมันมีความซับซ้อนมากกว่านี้อีกมากมาย แต่วันนี้เอาแค่ในเชิงทิศทางก่อนแล้วกันนะครับนะครับ
ครับๆอาถูก ดีเลยครับ วันนี้ก็เป็น Case Study ประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดใครมีคำถามอื่น ๆ นะครับ มีเคสอื่น ๆ เนี่ยมาส่งมาได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปช่วยคิด
ครับ
เข้าไปช่วยถาม
อืม
อาจจะมีการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ยินดีมาก
ทราบว่าอย่างเคสนี้อาจารย์ก็เข้าไปคุย
ๆเอ่อพอดีผมผมโชคดีได้ไปไปได้ไปเชียงรายด้วย
ด้วยตัวเอง อา
ก็เลยไปกะให้คำปรึกษา
ครับ
แบบ face to face ไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โฮ ชนนี้โชคดีมากนะครับ
ครับ
ปกติอาจารย์ค่าตัวไม่ใช่ธรรมดานะครับ วันนี้เข้าไปสอนเต็ม ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีเคสอะไรส่งเข้ามาอีก
ยินดีมากๆครับ เพราะผมคิดว่าวันนี้เวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่เราต้องช่วยกันนะ
อืม ๆ ๆ นะครับ งั้นวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ